สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ก็ระวังไว้ด้วย ก้าวไกลไม่หวั่น ประยุทธ์ฟ้องหมิ่น หมดอำนาจเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กัน ก้าวไกลไม่หวั่นนายกรัฐมนตรีฟ้องหมิ่นประมาท เตือนระวังตัว หมดอำนาจเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กันนายธีรัจชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่งทนายฟ้องให้ดำเนินคดี นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล กับแอดมินเพจพรรคก้าวไกล ในข้อหาหมิ่นประมาทจากกรณีที่มีการโพสต์ภาพพลเอกประยุทธ์ และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้นข้อความต่อว่าโจรอุ้มโจร เมื่อแจ้งความมาพรรคก้าวไกลก็ต่อสู้คดีกลับ แต่ว่าผู้ที่เป็นบุคคลสาธารณะระดับนายกรัฐมนตรีและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐจะต้องฟังความเห็นจากฝ่ายที่แตกต่างด้วย ไม่ควรจะเปราะบางขนาดนี้ การวิพากษ์วิจารณ์โดยหลักการควรจะเกิดขึ้นได้ปกติในรัฐที่เป็นเสรีประชาธิปไตย นายธีรัจชัยกล่าวว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้มีปัญหา เพราะทำตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 และ 330 ด้วยความสุจริตและถูกต้องตามครรลองคองธรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะหากถึงที่สุดแล้วเป็นการกลั่นแกล้งกันเพื่อจะใช้อำนาจแข็งทั้งอำนาจทางกฎหมายและอำนาจทางอาวุธเหมือนที่ใช้กับนักเรียน นิสิต นักศึกษา และกลุ่มคนที่เห็นต่าง เมื่อถึงคราวที่หมดอำนาจจริงๆก็ระวังไว้ด้วยเพราะไม่มีใครยืนอยู่ค้ำฟ้าได้ตลอดและการใช้อำนาจทุกครั้งก็จะมีผลข้างเคียงเสมอก็ระวังไว้หากไม่รับฟังความคิดเห็นต่างๆก็จะทำให้บ้านเมืองเกิดความคิดกระแสเดียวและกลายเป็นรัฐเผด็จการ ด้านนางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความระบุว่าโจรอุ้มโจรเจ้าข้าเอ๋ยใช่เลยนายกโจรอุ้มเด็กเดินยานายกก็ปล้นเข้ามาเจ้าข้าเอ๋ยแฮชแท็กอยากฟ้องก็ฟ้องมาเลยนายกเฮงซวยนักเลงก็ยังเป็นไม่ได้เป็นได้แค่กุ้ยสมาคมกุ้ยขยับแล้วบอกไม่รับนายกเฮงซวยเข้ากลุ่ม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ